โอเค สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีตัดต่อบวกข่าวดีนะ โอเคข่าวดีก็คือมเอ่ออะไร อะไรประมาณนี้มันเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะมีการอัปเดต ใครไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตด้วยนะโอเค จะเป็นภาษาไทยครับ ตรงนี้ก็จะดีขึ้น ใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอโอเคตรงนี้ก็คุณไม่สามารถเลือกได้โอเค นี่ไปเดี๋ยววันนี้จะมาสอนตัดต่อวิดีโอ ผมเนี่ยนี่ครับ ไม่รู้ว่าผมจะอ่านออกหรือเปล่า ก็ผมอ่านมันเอาวิดีโอ สแกน ก็ไปนะหารถอยากแอปโซนะโอเค ก็ผมก็มีเออใช่ละก็ไปแก้ไขครับ เออก็จะมีวิดีโอของฉันอยู่ โอเค กดไลค์อะ มันก็สามารถกลับด้านได้ครับ โอเค ก็นี้โอเค เรียบร้อย กดเรียบร้อยนะ จริงใส่ได้อันอยู่ โอเคพอมาถึงมันก็จะธรรมดาสามัญแบบนี้ ก็ไปนี้ครับผม ก็จะใส่อะไรก็ได้ ก็จะใส่ข้อความก็ได้ แต่ผมครับไม่ยังไม่สอน แต่น่าจะรู้ๆดี ก็ไปที่เอฟเฟกต์ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ก็ชิบหายก็ได้แต่ผมจะเอา แอล แอล ไม่ใช่ นี่ก็ได้โอเคใส่ความไป โอเค ก็เพิ่มกดเพิ่มที่เก่าที่เดิมก็ตรงนี้ก็จะมีคนเลือกก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าก็เปลี่ยนสีไปโอเค ประมาณนี้ จะเอาไหนดี เอานี้แล้วกัน ก็กดไปครับผมจะเอา โอเค ซอมบี้ แล้วก็ทิกถูก โอเค เรียบร้อยแล้วก็ครับ เพลงก็เพิ่มเหมือนเดิม โอเค ก็อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกอยู่แล้ว อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้อันเดียว เพิ่ม โอเค เอาแค่นี้ก็ อ่า ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ตัดคลิป ตัดตัด ก็ไปที่ตัดครับ คุณจะตัดตรงออกก็ตัดนะ โอเค ก็ถ้าจะตัดตรงนี้ก็กดไป ไม่รู้นะผมจะไม่ตัดก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมบอกอะไรไป โอเค ก็กดเซฟตรงนี้ อ่า โอเคป่ะ โอเค ก็